สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ชีวิตที่แปลกและน่าทึ่งของอาจารย์วิชัยศรีแก้ว เจอวิญญาณ สิบสาม ครั้ง เคยตายแล้วเกิดในชาติเดียวกัน บนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ท้าทายวิทยาการปัจจุบัน เหตุการณ์อันสุดแสนจะแปลกประหลาด และสุดมหัศจรรย์ ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของอาจารย์วิชัยศรีแก้ว พิธีกร วิทยากร อาจารย์อบรมความรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆ ด้านศาสนา ปรัชญา สังคม แล้วแต่จะกำหนดให้ว่าจะบรรยายหัวข้อไหน เรื่องอะไร ข้าพเจ้าได้พบกับอาจารย์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เรามีภารกิจที่ต้องไปงานนี้ด้วยกัน ข้าพเจ้านั่งรถตู้ไปกับขบวนของด็อกเตอร์สุพิชยา สาคร ประธานดำเนินงานมูลนิธิคเนศโร เพื่อไปงานของสมเด็จพระนเรศวร และได้นั่งข้างๆอาจารย์วิชัย เจ้าของเรื่อง จึงได้มีโอกาสพูดคุยสนทนากัน ระยะทางยาวและไกล เราจึงได้มีโอกาสคุยกันไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้คุยถึงเรื่องราวชีวิตของอาจารย์ นับว่าเป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งทีเดียว อาจารย์เป็นคนที่มองเห็นวิญญาณบ่อยมาก ประมาณ สิบสาม ครั้ง เพราะอาจารย์ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งในชาติเดียวกัน พ่อแม่คนเดิมระยะเวลาที่กลับมาเกิดครั้งที่สอง ประมาณหกเดือน ช่วงที่ตายไม่ได้ไปสัมปรายภพ วิญญาณติดตามแม่ตลอด หลังจากตายไปแล้วหกเดือน แม่ตั้งท้องอีกครั้ง ข้าพเจ้าขอถ่ายทอดบทสนทนาให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า สังสารวัฏนั้นมีจริง คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ตายแล้วสูญอย่างที่บางคนสงสัยหรือเข้าใจผิด ข้าพเจ้าถามอาจารย์ว่า อาจารย์เป็นคนที่ได้เห็นวิญญาณบ่อยมาก เรื่องราวเป็นอย่างไร เห็นอะไร ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ อาจารย์วิชัยกล่าวว่า ในชีวิตผมพบเห็นวิญญาณประมาณ สิบสาม ครั้ง ครั้งแรกตอนนั้นผมยังเด็ก กำลังเดินทางจากหมู่บ้านสตึก ไปยังหมู่บ้านหนองน้ำขุ่น ตอนนั้นเป็นเวลาพลบค่ำ ผมเดินผ่านป่าช้า ได้เจอกับพี่น้อย คนรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อน เส้นทางที่ต้องเดินผ่าน มีกระท่อมปลายนา ข้างๆกระท่อม มีต้นกระถินปลูกอยู่ ผมมองเห็นพี่น้อยยืนนิ่ง ที่บ่ามีผ้าขาวม้าพาดไหล่ ในใจคิดว่า นี่ก็จวนจะมืดแล้ว พี่น้อยมายืนอยู่ทำไม แต่ก็ไม่ได้ทักเพราะรีบไปมันจะค่ำแล้ว เมื่อเดินผ่านมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ได้ยินเสียงคนในบ้านร้องไห้ ผมถามเขาว่าร้องไห้ทำไมกัน มีอะไรหรือเปล่า เขาตอบว่าพี่น้อยตายแล้ว ผมบอกว่าตายที่ไหน ผมเพิ่งเห็นพี่น้อยเมื่อกี้นี้ พวกเขาบอกว่าพี่น้อยตายแล้วจริงๆ เพิ่งตาย นี่คือการเห็นวิญญาณครั้งแรกของผม ต่อมาในขณะที่ผมบวชเป็นสามเณร ได้เห็นโยมผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคนที่ใส่บาตรที่วัดเป็นประจำ เขายืนอยู่ข้างวัด ผมได้ทักเขาว่าค่ำมืดแล้วมายืนอยู่ที่นี่ทำไม เขานิ่งไม่ตอบคำถาม ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาหายวับไปกับตา ผมสงสัยว่าเขาหายไปไหน จึงได้สอบถามพระรูปอื่นว่า เห็นผู้หญิงที่อยู่ซอยสามไหม เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงหน้าประตูวัด คุยอยู่ดีๆไม่รู้หายไปไหน พระท่านบอกว่า อ๋อ เขาไม่สบายมาก นอนซมอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นอีกสามวัน ผู้หญิงคนนี้ก็ตาย นี่แสดงให้เห็นว่าจิตของผู้หญิงคนนี้ออกมาจากร่างก่อนแล้ว ร่างกายของเราประกอบไปด้วยกายจิตใจ รวมกันเท่ากับชีวิต ถ้ามีแต่ร่างกายไม่มีจิตใจ น่าจะเรียกว่าซากศพ แต่ถ้ามีแต่จิตใจไม่มีกาย อาจเป็นผีหรือเทวดา ดังนั้นองค์ประกอบของชีวิตจึงต้องมีทั้งกายและใจ หรือรูปและนาม ประกอบกันจึงเป็นขันธ์ห้า การเห็นวิญญาณครั้งต่อมา เมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่สายการบินแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเวลาหกโมงเย็น ผมกำลังจะเข้าห้องน้ำ ก็ได้เดินสวนกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่รู้จักกัน ท่านเดินก้มหน้า ผมเองก็เดินก้มหน้า เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่กว่าผม พอตอนเช้าคนในหน่วยงานคุยกันว่า ท่านไม่น่าตายเลย ผมได้ยินจึงถามว่าใครตาย เขาบอกว่าก็หม่อมนะสิ ผมถามว่าตายเมื่อไหร่ เมื่อวานตอนเย็นผมยังเดินสวนกับท่านที่ห้องน้ำเลย เพื่อนผมบอกว่าตายตอนสิบโมงเช้า นี่แหละครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนมีเซนส์ มีสื่อ หรือมีองค์ แต่ผมพบเจอวิญญาณบ่อยมาก เป็นคนที่รู้จักและไม่รู้จัก ต่อมาผมเจอวิญญาณคนตายในงานศพ เขาเป็นเพื่อนผมชื่อวาริน จัดงานที่วัดธาตุทอง เพื่อนผมคนนี้เป็นคนที่สนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมมาก เราไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่ประเทศอินเดีย หลังจากกลับมาแล้วสามวัน เขาก็ไปอินเดียต่อเพื่อปฏิบัติธรรม ผมทราบภายหลังว่าเขาตาย มีคนบอกมาอีกที จึงได้ไปร่วมงาน ขณะที่กำลังฟังสวดพระอภิธรรมอยู่นั้น ผมมองเห็นเพื่อนที่ตายเดินผ่านประตูเข้ามา หลังจากนั้นภาพก็ค่อยๆเลือนลางและจางหายไป เมื่อสวดพระอภิธรรมเสร็จ ผมจึงเดินรวมกลุ่มกับเพื่อนเพื่อกลับบ้าน อีกเรื่องหนึ่ง ตอนบวชเป็นสามเณร ช่วงนั้นปิดภาคเรียน ผมไปธุดงค์ปักกลดอยู่กับพระรูปหนึ่ง ไกลกันพอสมควร บริเวณนั้นคือเขาภูดิน ตำบลต้นทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ขณะที่กำลังปักกลดเพื่อเตรียมตัวนั่งสมาธิ เกิดลมกันโชกแรง กิ่งไม้พัดเสียงดังมาก ใบไม้โอนถูกับดินเหมือนมีใครมาปัดกวาด ผมขนลุกสันหลังวาบ พยายามเข้าสมาธิ แต่ทำไม่ได้เพราะกลัวจิตจึงไม่นิ่ง ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่มองไม่เห็นตัว ฟังไม่รู้เรื่องว่าคุยอะไรกัน ในที่สุดผมจึงถอนกลด แล้วไปตั้งกลดใกล้กับพระ ข้างกลดมีต้นยางใหญ่ คืนนั้นผมฝันว่ามีคนรูปร่างโบราณสูงใหญ่ อยู่ๆต้นยางกลายเป็นวัดร้าง เรื่องต่อมาตอนนั้นผมขับรถจากจังหวัดบุรีรัมย์จะเข้าไปยังอำเภอนางรอง ไปกับเพื่อนสองคน เหตุการณ์นี้เพื่อนก็เห็น และรับรู้ด้วย อยู่ๆมีคนมายืนขวางหน้ารถ เพื่อนบอกให้จอดรถ เพราะมีคนมายืนขวาง ผมเองก็เห็นเหมือนเพื่อน จึงจอดรถไปดู ปรากฏว่าไม่เห็นใครเลย จึงขึ้นรถแล้วขับต่อไปอย่างรวดเร็ว คราวนี้มาเรื่องความฝันบ้าง ผมฝันว่าผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ เขาบอกว่าช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย ผมถามเขาว่าจะให้ช่วยอย่างไร เขาบอกว่าหนูหลงทางไปไหนไม่ถูก หนูถูกฆ่าตายตรงถนนสายนี้ ถนนสงประภา ข้าพเจ้าถามอาจารย์ว่า แล้วชีวิตตอนเด็กอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างคะ น่าสนใจจัง แปลกมากที่ได้พบวิญญาณบ่อย น่าจะมีอะไรสักอย่างที่เป็นเหตุให้เจอวิญญาณบ่อยขนาดนี้ อาจารย์วิชัยกล่าวว่า ผมมีพี่น้องแปดคน คนโตเป็นผู้หญิง คนที่สองเป็นผู้หญิงชื่อจำปา ซึ่งก็คือผมเอง ตอนอายุประมาณสองขวบ ผมป่วยเป็นโรคฝีดาษแล้วตาย ผมเห็นแม่อุ้มผมออกจากบ้าน แล้วพาไปนอนบริเวณนอกชาน แม่เดินไปข้างรั้วนำปลีกล้วยมาวางไว้ข้างๆ แล้วบอกว่าถ้าหิวนมก็ดื่มนะลูก แม่ร้องไห้ เห็นแม่เพียงคนเดียว แม่นำผมไปเผา ไม่รู้พ่อไปไหน ผมจำภาพเหล่านี้ได้ติดตา แม้ปัจจุบันนี้ผมยังไม่เคยลืม หลังจากนั้นประมาณหกเดือน แม่ได้ตั้งท้อง ลูกคนที่สามมาเกิด คือผมนั่นเอง คราวนี้ผมเกิดเป็นผู้ชาย พอรู้ความ ผมพูดเรื่องราวชาติที่แล้ว เป็นเรื่องฮือฮามากในสมัยนั้น ชาวบ้านรู้กันหมด พูดกันปากต่อปาก บอกว่าจำปากลับชาติมาเกิด ผู้ใหญ่อยากให้ผมลืมอดีตชาติ จึงได้พาไปลอดใต้ท้องช้าง เพราะมีความเชื่อว่าหากผมลอดใต้ท้องช้างแล้ว จะทำให้ลืมอดีตชาติได้ แต่ไม่มีผล เพราะผมยังจำทุกอย่างได้เหมือนเดิม ช่วงที่ผมตาย ผมไม่ได้ไปโลกวิญญาณ ผมตามแม่ไปตลอด จนกระทั่งแม่ตั้งท้องครั้งใหม่ ซึ่งก็คือผมนั่นเอง ข้าพเจ้าถามอาจารย์ว่า อย่างนี้คนเราตายแล้วไม่สูญ มีการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอน อาจารย์มีข้อแนะนำดีๆ เรื่องการดำเนินชีวิตบ้างไหมคะ อาจารย์วิชัยกล่าวว่า เมื่อมีชีวิตอยู่อย่าประมาท ทุกคนรู้วันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันตาย ให้รีบขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะได้ติดตามไปยังสัมปรายภพ กรรมมีอยู่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น กรรมเป็นตัวจำแนกคนและสัตว์ให้แตกต่างกัน ถ้าเราต้องการไปสู่ภพภูมิที่ดี ควรสร้างบารมีไว้ ถ้าทำตอนใกล้ตายไม่ทันครับ รีบทำขณะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้